ครับและนี่คือวิธีรับมือกับเมื่อเจอราชายิงหัวในตอนที่เพื่อนเราออกเกม จะทำยังไงไปดูกัน อย่างแรก พยายามอย่าเข้าไปประชิดเขามากครับ พยายามอยู่ไกลๆหน่อยๆ เพราะมันการประชิดมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วก็ปาระเบิดระบงระเบิดแล้วเป็นว่า
Double kill.
ผมจะชนะได้ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยเหนื่อย โทษนะผมเหนื่อยมากเลยกับคนที่เขาออกนะแต่เขาก็ล่อมีประโยชน์อยู่ครับ ก็ ขอบคุณบอทครับที่ทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย
Double kill.
เย่
I may not be a game master,
และนี่ครับ
but I am a master of games.
คือการรับมือ เพื่อนเขาก็ออกไปแล้วใช่ไหมครับพักคนหนึ่ง มันก็เลยง่ายขึ้นอีกครับ เห็นไหมมันก็เลยง่ายขึ้นอีก วันนี้ว่าผมจะชนะได้ไหมเมื่อผมเจอราชายิงหัว อุ้ย หัวแตกตายไป จบแล้ว นี่ครับคือวิธีเอาตัวรอดเมื่อเพื่อนร่วมทีมออกตี้